เป็นข่าวลือที่สร้างความตื่นเต้นเล็กๆให้กับแฟนบอลชาวไทยนะครับที่มีข่าวออกมาว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับทีมใหญ่ในเจลีกสนใจจะดึงตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาศูนย์หน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเล่นนะครับแต่ทีนี้พอไปเช็คจากข่าวลือนั้นปรากฏว่ามาจาก account ของมาคาร์ดมิวนะฮะซึ่งในส่วนของความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยโอกาสเส้นทางในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้มีถึง5รายการด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ที่จะพบกับยะโฮดารุนตักซิมนะครับซึ่งศุภณัฏฐ์เหมือนตาคือผู้เล่นคนสำคัญรวมถึงถ้วยอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับประกอบกับเมื่อเรานำไปเรียบเรียงกับสิ่งที่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์เคยบอกเอาไว้ว่าจะไม่ปล่อยนักเตะบุรีรัมย์ไปค้าแข้งในต่างประเทศอีกแล้วหลังจากที่เคยส่งศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปเล่นที่เบลเยียมแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งกรณีนี้ยิ่งมีความเป็นไปได้น้อยยิ่งขึ้นไปใหญ่ครับเมื่อเราไปดูจาก account ของมาคาร์ดมิวแล้วปรากฏว่ามีผู้ติดตามเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข่าวลือที่บอกว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสไปค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่การมีข่าวเช่นนี้ออกมาน่าจะเป็นเพราะว่าฟอร์มของศุภณัฏฐ์เหมือนตาในฟุตบอลไทยลีกและฟุตบอลถ้วยหลังกลับจากเบลเยียมซึ่งลงสนามให้บุรีรัมย์นั้นเข้าตาเหลือเกินนะครับซึ่งถ้าหากว่าศุภณัฏฐ์จะมีโอกาสไปค้าแข้งในต่างแดนก็อาจจะต้องใช้เวลารออีกสักระยะหนึ่งให้ผ่านพ้นฤดูกาลนี้ของบุรีรัมย์ที่ยอมรับว่าหฤโหดจากการได้ลุ้นแชมป์ทุกถ้วยและผู้เล่นค่อนข้างกรอบล้าพอสมควรค่อยไปหวังกันใหม่ในฤดูกาลหน้าข่าวนี้คงจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ